มา มา เร็วดีครับ ฝังขนมปังเสร็จยัง เฮ้ยคุณเก็บอะไรวะ
นี่จะทำรูตรงนี้ไว้ ฝังขนมปัง
ทุย เฮ้ย มันต้องขุดไว้สองบล็อกแล้วก็ปิด
เอ้ยเอาบล็อกเดียวมันจีไม่ได้จะฝังเลยจะใส่ไว้เฉยๆ
อ๋อเหรอ
วางขนมปังไปเลย
แล้วก็ไม่บอก ก็ไม่บอกแล้วคุณน่ะ แล้วคุณจะยืนอยู่ตรงนั้นไง เวลามาขายขนมปังอะ
ใช่ยืนอยู่ตรงเนี้ย เออมีบล็อกวาง ใครกิน
ไม่ได้กิน ใครกิน
ทุบออกไปเลย
ใครกินวะ
มีคนทุบแล้ว
ฮะ พี่ว่าในเซิร์ฟเนี้ยมันต้องมีสามคนแน่เลยวะ
นี่จะไปเอาไป
แบบต้องมีใครก็ได้แถวเนี้ยที่เล่นน่ะ
เออ
แล้วเซิร์ฟมันก็ไปถึงอ่ะ
ตอนตอนเรานอนมันก็มาทุบเตียงเรา
เออ พี่มันต้องมีสักคนน่ะ
เรามาได้กินเค้กหรือเปล่าวะก็อยู่แต่ตรงเมจิอะ
เออ
แล้วใครมันกินวะ
มันต้องมีสามคนแน่เลยในเซิร์ฟเนี้ยเนาะ
เออ
แต่มันแค่ไม่ปรากฏตัวให้เราเห็น
มันอาจจะไปเล่นที่อื่น ลองเดินให้ทั่วเซิร์ฟเลยดิ
เออ ใช่
ตอนตอนเมจิฝังขนมปังแล้วตอนมาดูแน่เลยมันก็เลยแอบมากินเค้กอะ
เดินทั่วเซิร์ฟอะถ้า ถ้า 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 ถ้าเรากำลังไปเดินอยู่แล้วถ้ามันกลับมาที่บ้านนะ แล้วถ้าหัวใจมันลดอยู่มัน มัน มันไม่ มันไม่กินเค้กเราหมดเลยเหรอ
เออจริง เออมันไม่ได้จะเข้าบ้านนี้จะเข้าไปในห้องเก็บของ
ลองเข้าไปดูนี่ในห้องเก็บของมันอาจจะดูของเราอยู่ก็ได้ เข้าไปดูดิ
เอาอันนี้
ลองเข้าไปดูดิ เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อน ไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะครับ
ใครมันกินเค้กไม่ดีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ อย่าบอกนะว่า พี่ว่าในเซิร์ฟนี้มันต้องมีสามคนน่ะ อยู่ตรงรายชื่อดิ เนี่ยรายชื่อ เนี่ยจิตรายชื่ออ่ะ
รายชื่อมันทำไมมันก็มีแค่สองคนอะ
เออ แล้วตรงนี้อีกเนี่ย
ใคร
ดูดีๆดิตรงเนี้ย
ชื่ออะไรอะ
ชื่อเกมมานุ จริงป่ะ ของจิมันก็มี